สวัสดีค่ะ ร้านทอเจริญแทรกเตอร์ค่ะ วันนี้มีสินค้าเข้าใหม่หนึ่งรายการค่ะ จะเป็น L5018SP นะคะ L5018SP คันนี้จดทะเบียนปี 2566 ค่ะลูกค้า 2566 นะคะ อุปกรณ์ให้มาอยู่ที่ 3 ชิ้น 3 ชิ้นจะเป็นใบดันดินหน้าผานพรวนและโรตารี่ค่ะลูกค้า ใบดันดินหน้าผานพรวนและโรตารี่นะคะ เอกสารรอเล่มนะคะคันนี้รอเล่ม 30-45 วันไม่รวม วันหยุดนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ซีลซ้ายขวาหน้าหลังยังไม่เคยแกะเลย ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ 3 ชิ้นอยู่ที่ 585,000 บาทค่ะ 585,000 บาท อุปกรณ์ได้ 3 ชิ้นค่ะลูกค้า ผานจะเป็นผาน DH 246 นะคะเอวิพัทนะคะ ผาน 6 ใบนะคะ เอ้ยผาน 5 ใบค่ะ ขอโทษค่ะลูกค้า ผาน 5 ใบ ผาน 5 ใบนะคะ ลูกค้าผาน 5 ใบนะคะ อุปกรณ์ให้ลูกค้าไป 3 ชิ้นค่ะ ทางร้านเรามีจัดไฟแนนซ์นะคะ แต่ว่าขอเป็นลูกค้าโซนภาคอีสาน ขอเป็นลูกค้าโซนภาคอีสานนะคะ ซีลซ้ายขวาหน้าหลังยังไม่เคยแกะคลัตช์ยังไม่เคยตัดค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0806110653 0806110653 ค่ะ 585,000 บาท ราคาต่อรองได้หน้างานนะคะ ราคานี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวและน้ำไอและกองให้นะคะ ลูกค้า ราคานี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวและกองให้ ทางร้านตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ติดถนน4 เลนเส้นวาปีร้อยเอ็ดค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้าผ่านไปผ่านมาลูกค้าจะเห็นเลยนะคะ ติดถนน4 เลนเลยนะคะ ตรงข้ามจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ลูกค้าท่านใดที่แวะไปแวะมาก็ ฝากเข้ามาเยี่ยมเข้ามาชมได้นะคะ เข้ามาชมได้เข้ามาชมรถได้นะคะ ทางร้านเรามีรถเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 36 40 นะคะ 40 SP 50 50 SP เครื่องอัดฟาง แล้วก็ตอนนี้จะมีรถเกี่ยว DC 70 พัทด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอการทำงานกันค่ะลูกค้า